ผมจะว่าต่อไปเรื่องหนึ่งผมว่าแล้ว
อืม
ไปเห็นในโซเชียล
ค่ะ
ในทำนองว่าที่นำเสนอไป กระทรวงมหาดไทยเขา เผยแพร่กฎกระทรวง ให้การพนัน 23 ชนิดเล่นได้ภายในเวลาที่กำหนด ตอนที่นำเสนอไปเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัวชน
อืม
ท่านผู้ชม
ค่ะ
จะนึกออก อย่างอื่นเนี่ยเหมือนเดิม ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องวัวชนเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ก็คือการแข่งวัวลานที่ให้เล่นให้6โมงเย็น
ไม่ใช่วัวลาน
วัวลานค่ะ
ทางใต้อ่ะ
ใช่ค่ะวัวลานที่กำหนดเวลาให้เล่นได้ตั้งแต่6โมงเย็นไปจนถึง6โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น
แข่งวัวลานท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่าอันนี้ เป็นกรณีที่ชาวบ้านหลังจากรัฐบาลตั้งแต่คุณเศรษฐา กระทรวงมหาดไทยไปดำเนินการเพราะวิถีชาวบ้านเนี่ยแข่งวัวลานเนี่ยเขามาจะแข่งกลางคืน
ค่ะ
ไม่ได้แข่งกลางวันเพราะฉะนั้นไอ้แข่งกลางวันก็กลายเป็นฝืนธรรมชาติ ก็เลยอนุญาตให้แข่งกลางคืน6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า
ใช่
การแข่งขันวัวลานที่ว่านี้แต่พอประกาศออกมามันก็กำหนดหลายอย่าง เดี๋ยววันนี้ให้ทีมงานตรวจสอบเพิ่มเติมอีกหน่อยท่านผู้ชม มีตั้งแต่กรณี แข่งเรือแข่งเรือล้อข้องอ้อย ชกมวยมวยปล้ำโยนห่วงตกเบ็ดจับสลาก
ยิงเป้า
นี่7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
ปาหน้าคน
หรือปลาสัตว์หรือสิ่งใดๆ7โมงเช้าถึงเที่ยงคืน
เต๋าข้ามด่าน
เหมือนกันค่ะค่ะ
หมากแก้วหมากหัวแดงสะบ้าทอยสะบ้าชุด การละเล่นต่างๆที่สัตว์ต่อสู้หรือแข่งขันซึ่งมีการเล่น อะไรยังไงเนี่ยก็มีกำหนดเที่ยงถึง2 ทุ่มอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
อาจจะที่สำคัญ เกือบสุดท้ายน้องไบรท์
ไพ่นกกระจอกไพ่ต่อแต้มไพ่ต่างๆเที่ยงถึงเที่ยงคืนค่ะเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
วันอาทิตย์ วันอื่น
6โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ผมไปเห็นแล้วในโซเชียลไม่อยากเข้าไป นำเสนอกันใหญ่เลย ต่อไปนี้ เล่นไพ่ได้แล้ว
อ๋อวันอาทิตย์เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
แล้วถ้าวันธรรมดา
ก็6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ
ในโซเชียลนำเสนอกันใหญ่เลย ผมก็ว่าเดี๋ยวต้องมีคนโดนว่ะ เขาหมายถึงท่านผู้ชม มันหมายถึงกรณีที่เขาอนุญาต
ต้องไปขออนุญาตก่อนแล้วถึงจะได้เล่น
แล้วไม่ใช่ว่าเย็นนี้จะเล่นที่บ้านไปขออนุญาตไม่ใช่
ค่ะ
มันต้องเป็นสถานที่ที่ให้ขออนุญาต
ค่ะ
น้องไบร์ทเคยเห็นไหมพวกไพ่นกกระจอก ที่คนจีนเล่น
มันจะมีเหมือนเป็นชมรม
อย่างนั้น
ค่ะ
แต่ไม่หมายความว่าเล่นไพ่ได้แล้ว เอาแชร์กันใหญ่เลยต่อไปนี้เราจะเล่นไพ่ได้แล้วนะ ไปขออนุญาตเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
อย่างที่ว่าเกิดมีใครเสียชีวิต ขออนุญาตเล่นไพ่ในวัดเลย ไม่ใช่เข้าใจผิด ก็ปรากฏว่าเกิดเรื่องสิเมื่อวานนี้ ผู้กำกับโรงพักสัตหีบรับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีการเล่นการพนันไพ่ป๊อก
อยู่ที่หลังร้านอาหารตามสั่งก่อนจะถึงตลาดไนท์พลาซ่าบางเสร่ค่ะที่สัตหีบชลบุรี
เจ้าหน้าที่นำกำลังไปจับกลุ่มได้ผู้ต้องหา4คนพร้อมของกลางไพ่ป๊อก1สำรับ
เงินอีก240 บาทผ้าปูรอง1ผืน
ภาพปูรองนี่ก็เป็นหลักฐานนะ ควบคุมตัวผู้ต้องหา4คนหญิงสาว ไปที่โรงพักสัตหีบแจ้งข้อหา
ร่วมกันลักลอบเล่นการพนันค่ะพนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตก็เป็นไปตามพรบการพนัน
สอบถามผู้ต้องหา
บอกก่อนนี้เห็นเขาแชร์กันในอยู่โซเชียลอะว่าต่อไปเล่นไพ่กันได้แล้วมันถูกต้องตามกฎหมาย
ก็เลย
นัดเลยค่ะนัดเพื่อนมาเล่นกัน คือไม่รู้ว่าต้องขออนุญาตจากนายทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนถึงจะเล่นได้
เขาต้องเป็นสถานที่ที่จัดให้เล่น ขออนุญาต
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าน้องไบรท์ เย็นนี้นัดพักพวกกันมา เดี๋ยวพี่ไปขออนุญาตกระทรวงมหาดไทย เรามาเล่นไพ่กันเถอะ
ค่ะ
มันทำไม่ได้ มันต้องเป็นจุด ที่จัดให้เล่น อันนี้ต้องนำเสนอเลยเดี๋ยวจะเข้าใจผิด โซเชียลไปแชร์กัน
ค่ะ
ต่อไปนี้พี่น้องเอ๋ยทุกคนเล่นไพ่กันได้แล้วเพียงแต่ไปขออนุญาตเท่านั้นเอง 6:41 น.เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ